เย็นๆนะครับ บำรุงร่างกาย
โซนปลาแม่น้ำโขงครับพี่น้องปลากดครับผมโซนทางนี้ บ่ว่า ปลากดปลานางหรือว่าปลาเนื้ออ่อนครับผมพี่น้องโซนทางนี้ของอยู่ของกินครับผมพี่น้องตลาดนัดไทยลาวครับผมตลาดนัดไทยลาวมีทุกวัน มีทุกวันจันทร์ครับมีทุกวันจันทร์และวัน พฤหัสมีสองวันครับผมนี่ว่าจะเป็นหนังเข้มพี่น้องหนังเข้ม พี่น้องทางบ้านกุดสิมมื้อนี้สี่แยกพามาเบิ่งอาหารการกินสองฝั่งโขงครับผมว่าจะเป็นปลาสม ปลาแหลกปลานัวแซ่บบ่ว่าจะเป็นปลาปลาแห้งครับ พี่น้อง ข้าวเหมาครับผมข้าวเหมาแซ่บเพิ่น ข้าวเหมาว่าจะเป็นหวดหวยดึงเข้ากับตะกร้าพี่น้องโอ้ยตะกร้ามันงามแฮงเลย ตะกร้าหรือว่าหวดนึ่งข้าวหรือว่ามวยครับผมไม้ไม้กวาดก็มีหลายเด้ ปลาดุกครับผมโซนนั้น ปลาดุกเพิ่นเลี้ยงเด้ ปลาดุกเลี้ยงปลาดุก เลี้ยงก็มีบ่ว่าสิเป็น กระเทียมบักหอยครับพี่น้องบักหอยหอยขี้กระต่ายกิโลละหกสิบบาทครับ หนังเค็มเป็นมัดเลยบ่ว่าจะเป็นไม้อ้อยไฟครับผมโซนทางนี้ สนับสนุนเพิ่นพี่น้อง ไม้อ้อยไฟ เป็นถุงถุงละยี่สิบบาทก็มี มักเดือยครับ
หมากยังบุ
มักเดือยครับ
เออ
มักเดือยพี่น้องพี่น้องมันถามว่าจะข้าวสาโคครับพี่น้องของอยู่ของกินนะครับผม ข้าวสาโคเป็นกิโลกิโลละสี่สิบบาท แมงจีโปมก็หลายเด้ครับพี่น้อง แมงจีโปมบ่จะเป็นแมงจีโปมกับปูแรงใช่นะครับผมสนับสนุนเพิ่นข้างหน้าแล้วให้สดๆเลย กับปูแรงบางเจ้าขายกิโลละร้อยห้าสิบบาทก็มีแล้วพี่น้อง กับปูแรงกับปูนาก็อีกแบบนึงครับแมงจีโปมก็มีหลายเด้ แมลงรวมครับพี่น้องแมลงรวมหมักหอยเหมือนกันนะครับผม หมักหอยหอยเดือครับ ผู้ใดเคยกินแน่ ปลาพี่น้องปลาแม่น้ำโขงมีหลายปลามันคอปลาสอนใช่ไหมครับ ปลาสอนที่เพิ่นเอา เคี่ยวให้แล้วก็มี โอ้ พี่น้องกุ้ง กุ้งก็มีกุ้งที่เพิ่นน็อกมาแล้วนะปลาซิวปลาเนื้ออ่อนว่าจะเป็นกระปูนาครับผมโซนนั้น
หมูไข่ดาว
กระปูนาหลายหลายครับผม
กินข้าวปะคะ
แมงจีโปมพี่น้อง แมงจีรอพี่น้องแมงจีรอและแมงจีโปมเป็นกองเลยงามแฮง ร้อยตัวต่อร้อยสามสิบบาทแสดงว่าตกตัวละ บาทกว่าๆครับผมสดแห้ง นะครับผมน่ะ โอ้เนาะ อ่าถูก ปลากระทิงมันพี่น้องปลากระทิงกิโลละร้อย ร้อยกว่าบาทสองท้องร้อยบาทกินานโลกิโล กิโลกิโลละสองร้อยยี่สิบบาทครับ โอ้พี่น้อง เอาขาวหลายโลรุ่นให้พี่น้องคนเอาปลากระทิงกันครับพี่น้องปลากระทิงก็สดๆเลยของหนาเราส่วนทางเหนือครับพี่น้องส่วนทางเหนือเลยพี่น้องมาอุดหนุนอุดหนุนหนาครับ ว่าจะเป็นแมงจีโปมครับผม แมงจีโปมเป็นสดๆพี่น้องของอยู่ของกินหลายแฮง ครับ ไข่พี่น้องไข่เป็ดที่เราไปว่าเฮ็ดไข่หักมันครับ ไข่เวียดนามเป็นลูกถ้าลูกละสิบบาทพี่น้อง ของอยู่ของกินเพิ่น กระเทียมก็มี โซนทางนี้ สาวน้อยเริ่มขายของดีได้หิวเขาวมันเป็นกระเทียมเหมือนกันนะครับพี่น้องกระเทียมเป็นอันนี้ก็มีกระเทียมอะโวคาโดครับผม มะเขือพี่น้องมะเขือปลาแห้งเหมือนกันนะครับผมช่วงนั้นนี่ ปลาแห้งหน่อใหม่แล้วมันแหนงหน่อใหม่ครับงามแห้ง แหนงหน่อใหม่เพิ่นโอ้จะเป็นปลาครับผม ปลาปลาแม่น้ำโขงนี่งามแห้งผมปลาธรรมชาติเพิ่นครับ ว่าเป็นปลาลูกปลากด กบเป็นซั่นนะครับเขียดก็มี มีของอยู่ของกินหันหลาย ว่าจะเป็นผักพายผักพายมัดละห้าบาทครับ มัดละห้าบาทพี่น้องว่าจะแม่งจีรอหรือแม่งจีโปมครับเนี่ย
รอนะครับ ร้อยซาวเลยครับแถมแยงพร้อมร้อยตัวเต็มครับ
อืม อืม ครับ ไข่ปลาพี่น้องไข่ปลาเพิ่น ไข่ปลาเป็นกองกองละ ห้าสิบบาทก็มีพี่น้องว่าจะเป็นปลาเนื้ออ่อนเลยนะครับผม ส่วนทางนี้ ผู้สนับสนุนเพิ่นครับผมปลาครับผม ปลาเนื้ออ่อนว่าซั่นนะครับเป็นกองกองละหนึ่งร้อยบาทก็มีครับผมพี่น้องของอยู่ของกินได้พี่น้องเอ้ยของอยู่ของกินส่วนนั้นจะเป็นปลาครับผม ปลาหลายปลาแม่น้ำโขงหลายพี่น้อง มะขามป้อมมะกระบกนี่นะครับ ฤดูกาลแมงที่โปมครับผมส่วนนั้นนี่ ไว้นอนครับผม ผู้ใดอยากได้บายมาเอาเลยพี่น้องตลาดนัดไทยลาวธาตุพนมบาย บายอ่อนเป็นมัดบักใหญ่เลยว่าจะเป็นเขาจีผมแมงที่โปมครับหลาย โอ้ยตัว ยังห่วงอยู่พี่น้องแมงที่โปมผมหลายแฮง แมงแคงครับผมนี่ แมงแคง แมงแคงคอครับ สะอ่อนหวายพี่น้อง หวายเพิ่นหลายแฮง หวายเป็นตาที่เพิ่นปอกให้แล้ว สี่สิบบาทครับ ที่เพิ่นปอกให้แล้วสี่สิบบาทบ่ว่าสิเป็นปลา มีแต่ปลาครับพี่น้องพี่น้องเอ้ยส่วนท่าน มีแต่ปลาปลาหลาย สะอ่อนปลาปลาธรรมชาติเพิ่นบ่สิเป็นปลารสปลาคอแม่นซั่นนะครับ พี่น้องปลาบ่ว่าจะเป็นไข่ปลาครับผมส่วนนี้ไข่ปลาปลาเนื้ออ่อนครับหลายหลาย ปลากดครับผม ปลากด กับปูแดงครับพี่น้อง ปูแดงอีเมลเราขายบางเจ้าขายโลละร้อยร้อยยี่สิบบาทด้วยครับผมเด้อส่วนเป็นบักเกาลัดหรือบักกะบกครับผม โอ้ยลูกต่อครับ ลูกต่อกองละหนึ่งร้อยบาทนะ หน่อไม้แมงลูกแมลงร่วมครับผมส่วนนี้ ลูกต่อห้างใหญ่ๆเลย โอ้พี่น้องหน่อไม้งามแห้งปลาเนื้ออ่อนเหมือนกันนะครับเต็มเลยปลาเนื้ออ่อนปลาปลารสครับผม กบหน้ากบตามตามธรรมศาสตร์ก็มีหลายเด้กบแบบกบเพิ่นเอามาเลี้ยงนะกบตามธรรมศาสตร์ก็มีกบเลี้ยงก็อีกแบบนึงกบเลี้ยงจะเป็นสีแบบสีเหลืองๆนะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นแมงขี้ปูมกองละห้ากองละห้าสิบบาทครับผมแมงแข้งคอพี่น้อง แมงขี้โปมเด้อแมงกิโลครับเต็มเลย ปูนาหลายคักขนาดพี่น้องปูนาเพิ่น กระปูนาบักพริกเป็นกองเลยยี่สิบบาทครับผม กระปูนามันมันช่วงนี้ฤดูกาลกระปูนามันแห้งหลายครับ
ตลาดใหญ่ตลาดใหญ่ก็ดูมันได้
เห็ดยังมีอยู่พี่น้องเห็ดเห็นครับ
ร้อยร้อยเศร้าไม่กิโลตัวนี้ร้อย
เห็ดปลาเนื้ออ่อนดูกตอมนั่นนะครับผมส่วนที่ผมมาสายเลยจะมาอยากซีเงียบๆครับตลาดนี้ แมลงรวมเป็นกระมังเลยเป็นจานจานบักใหญ่เป็นแมลงรวมมันครับ ผักข่ายปลาไหลเด้อว่าเอียนครับพี่น้อง
มีว่า เนี่ยจะไปตากแดดไว้ให้คนงานนะ
บังขลามสมครับพี่น้องสมหมูทำแม่เราอืมไปเข้าห้องน้ำบ่เพิ่น บังขลามเลยครับพี่น้องบังขลามบังขลามเสียบว่าสิเป็นข้าวจีปาเต้ขนมครับผม หลายแห่ง อยู่ทั้งหน้าร้านเลยพี่น้องของอยู่ของกินตัวนี้จะเป็นแบบอาหารแบบ มันบานๆหรือว่าข้าวจีปาเต้ข้าวต้มหมูไปนะครับ บรรยากาศมัน หลายแห่งแม่จีปูมครับผมก็จะเป็นแม่จีปูมปลาแห้งจังบักหอยตะกร้าใส่ของลงบัตรครับผมส่วนทั้งนี้ ตะกร้างามหน้าร้านบ่สิมีทั้งเข็น ผู้สนับสนุนมาเต็มไม้เต็มมือเลยพี่น้อง มาโซนนี้จะพนเป็นพวกใส่กรอกย่างของย่างของแซ่บๆเลยครับผมย่างเป็นใหม่แล้วเป็นชุดเป็นชุดก็มีครับพี่น้องก็จะเป็นลูกชิ้นลูกบักย้ายครับร้านเก่าร้านประจำพี่น้องของอยู่ของกิน ช่วงนั้นไม่ตอมัดเขาก็หลายเด้ ตอมัดเขาก็หลายหลายตอมัดเขาเพิ่นคนหลายเป็นพิเศษพี่น้องมื้อนี้ อากาศมันบ่ร้อนนะอากาศสิหนาว ส่วนหมักกล้วยเพิ่นเอาไปส่งใส่รถได้พี่น้องนี่หมักกล้วยเพิ่นสุดท้ายเพิ่นเอาเพชรกล้วยสาบนั่นน่ะอ๋อส่วนหลายแฮงหมักกล้วยช่วงนี้เพิ่นบอกเพิ่นเอาไปส่งใส่รถไปเฮาสั่งแล้วเพิ่นก็เอาไปส่งใส่รถจังซี่นะครับผม มื้อนี้คึกคืนครับตลาดวันนี้อากาศบ่ร้อน อากาศสิหนาวๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ คนก็มาหลายอยู่สุดท้ายบักกล้วยเป็นบีบีได้ยี่สิบห้าบาทตึงแฮงเฮาไปเฮ็ดกล้วยสาบก็ได้นะครับผมเอาไปกล้วยสาบเอาไปบ่มกินสุกก็ได้ครับ มันแล้วแต่ไซส์มันเด้อพี่น้องเด้อไซส์กันไซส์ใหญ่ๆเนี่ยก็ สามสิบบาทสามสิบห้าแล้วแต่แล้วแต่ไซส์บางรุ่นก็ บางรุ่นก็ ลูกต่อครับผมนี่ ลูกต่อหัวเสือพี่น้อง ลูกต่อหัวเสือมันลูกต่อขุมต่อขุมใหญ่แห้งอีหลีเพิ่นจะเป็นแมงจุจีเผือกครับผม โซนทางนี้ของอยู่ของกินแมงจีโปมยังมีหลายอยู่พี่น้อง แมงจีโปมนี่หลายแมงจีโปมผักกะแยงช่วงนี้ฤดูผักกะแยงเอาก็จะเป็นแมงแข้ง แข้งก็คอแข้งก็คอตั๊กแตนก็มีนะพี่น้องของอยู่ของกินครับพี่น้อง มักพริก มักพริก มักพริกกระเทียมหอมแบงหอมแขกครับผมมีเบิดครับพี่น้อง ไม้กวาดงามๆครับผมส่วนท่าน ไม้กวาดอันละสามสี่สิบห้าบาทที่สามสิบห้าบาทก็มีต่ำสุดพี่น้อง ทับทิมมัก อันมักถั่วดินก็ยังมีหลายเด้มักถั่วดินครับ มักถั่วดินส่วนท่านนี้มักถั่วดินกะหล่ำไม้กวาดครับผม บรรยากาศคึกคืนครับพี่น้อง นะพี่น้อง สี่แยกพามารอตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าวังจังหวัดนครพนมซ้ำนี่นะครับผมถ้ามาถ้าชอบก็อย่าลืม ถ้ามาถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผมคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับผมคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับผม
ว่าเป็นยังที่เราไปขาย